มีเข้ามีหลุดคือกัน
แต่ว่า อ่าแต่ว่างวดที่ผ่านมาว่าหั่นเป็นจั่งใด
งวดผ่านมาเฮ็ดเมื่อกี้ได้ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าตัวเดียว
ศูนย์เก้าก็เลยได้ลอตเตอรี่แล้วไปหาลอตเตอรี่มี เห็นสามใบก็เลยเอามาสองใบ
โอ้ ครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่ามหาเฮง ม่วนชื่น วันนี้ ตามจนเจอพี่น้องเนาะ อ่าเซียน หมอผีครับผมเนาะพ่ออู๊ดหมอผี เนาะหรือว่าอ่า งวดที่ผ่านมาเพิ่นไปซื้อกับพุ่ม เขาเจ้าให้ศูนย์เก้าตั้งแต่ต่องวดเลยพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าเม็ดเดียว เอางวดนี้ ได้ยินข่าวว่าได้มาแล้ว แอดมินก็เลยตามหาเลย เขาโคกเขาป่าตามหา พ่อแล้วพี่น้องว่า ผีให้มาแล้วงวดนี้ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ ได้มาแล้ว เป็นตัวใดอย่าพลาดครับผมเนาะ พ่อ อู๊ดเพื่อนผี เนาะสายาเพิ่นได้ยินว่าสั้นละ รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมที่ผ่านมาว่าหัน เป็นจังได
งวดผ่านมาเฮ็ดเมื่อกี้ได้ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าตัวเดียว
ศูนย์เก้าก็เลยได้ลอตเตอรี่แล้วไปหาลอตเตอรี่มี เห็นสามใบก็เลยเอามาสองใบ
โอ้ย
เราก็ไปได้ลอตเตอรี่ก็ให้สามใบเราบอกเอ้าพี่น้องแล้วเอาสองใบ
เกิด เออ
โอ้ย
ตั้งตั้งเอาซ้ำนั้น
<laughs>
ตั้งเอาซ้ำนั้น
อ่าเพราะว่าเออต้องเอาซ้ำนั่น
ตั้งเอาซ้ำนั่น เขาให้สามใบเขาบอกเอาสันละว่ะ
อ่ะมัน
ตั้งเอาสองใบ
มัน เป็นเป็นชุดมันเป็นชุด
มันเป็นสุดละ
อ่า โอ้ศูนย์เก้าตัวเดียวเลย
ศูนย์เก้าตัวเดียว
เขาจะมาบอกเป็นตัวเลยบอกพ่อ ฮะ
จักแล้วเขาว่าศูนย์เก้าว่าสั่นเนี่ย
พี่พ่อไม่ไม่ไม่ยืนทั้งทีก็ได้
มาพี่ยืน
ทีนี้ไม่ลองไปเสี่ยงลองมันกันว่า
เออ
อืม
มันเลย มันเลยได้สองใบเท่านั้นแหละ
โอ
ไอ้ยัง
อืมเอา
้
ได้จักใบของงวดที่แล้ว
สองใบ
สองใบ ป๊าดทั่ว น้ำหาจนพอแห้งน้ำ
ฮือฮ่าฟ้าปีน
เออ
หาจนฟ้าปิ่นคือว่านั่นล่ะ
ขามอำเภอ
เออ
ขามอำเภอจังพอพี่น้อง
เออ
อืม
อ้าตัว
โอ้ส่วนสิเห็นเพิ่นนี่บ่ธรรมดาเด้ครับพี่ครับ
เออ
อืมพอ
ผู้ใดว่าสิมาหาเนี่ยบ่สิทธิ์เลยพี่น้อง
เออ
เบิดสิทธิ์
เขาโคกลงน้ำลุยปลามา
เออ เออ
แต่ทีมงานเองเนี่ยนำหาตั้งแต่มือเรียกว่า
เออ
ครับเพิ่นย้ายไปเรื่อยบอกแล้วก็ไปเรื่อย
โอ
ป้า
นะครับนะ
้สัมภาษณ์ธุดงค์องค์หนึ่งหมดเลย
ทู
ครับแม่นครับพี่ครับเฮ้ย
อืม ตามตัว
ต้นไม้ต้นนี้บ่คักบ่พ่ออุด
หึ
หึ
เป็นไง
เป็นยังไง
จักแล้ว พุ่มพุ่มอยู่นี่บ่ปานใดดอก
โอ
ที่
บ่ปานใดพุ่มอยู่นี่
้ โอ้
อืม
ครับผม
งวดว่า
แต่เก่า
งวดว่าหันไปได้มาแต่ใส่กับส่วนก่อน
เอามาแตะดงพุ่นน่ะ
โอ
อืม
้
ยี่ดง
อยู่
ดง
อยู่บ้านหลังเก่าบ่
บ้านหลังเก่า
อืมพ่ออุดมีเพื่อนเป็นผีนะครับเด้อ
เอา
ฉายาเพิ่นคือมีเพื่อนผีมีผีเป็นเพื่อนนะครับเนาะเพิ่นอยู่กับผีมาตลอด
บ่ครบคน
บ่คบคน
เอา
คบอยู่คือเขาล่ะครับ
โอ้ยไม่ใหญ่ไม่อยู่ไกลอะจ้ะ
อืม
คุยกับผีได้บ่
มาเฮ็ดงาน
คุยกับผีได้
ที่
มาเฮ็ดงาน
อืม
บ้านช่องหองหอพี่น้องมันหลังพี่น้อยเด้อบ้านเราพี่น้อง
อืม อืม
บ่อยู่นี่ก็สื่อสารกับผีได้
แต่
ลงลงมา
ตัวนี้
แม่นเพิ่นอืม
เฮ็ดงานนั่นล่ะก็เลยแต่แต่เก่าก็อยู่พุ่นล่ะอยู่ดงพุ่นล่ะ
อืม อืม เออครับผม
มาเฮ็ดงานก็เลยอยู่นี่ มือไปมือบ่ไปดงก็ได้
วัดไปซอยซอยลองเชื่อกับขี่มอไซค์แปะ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 ไปพุ่นล่ะเจ้
ไป วัดก็ไป
ครับ
ยามมีงานก็ไป
อืม
อืม
ผมก็มาบางมือสองมือนี้วัดก็ได้
โอ
อื้ ม
พอดีเลยมาตามเจอพอดี
อืม
อืม
เพราะแต่มัน
นำหาตั้งแต่งวดที่แล้ว
อืม
ได้ยินข่าวแววว่าไปอยู่หันไปอยู่นี่ก็นำอยู่พอสำนัน
ข้ามอำเภอ
ข้ามอำเภออืมครับเนาะอืม
ว่าสิพ่อ
อืมครับผมก็สิพ่อกัน
มัน งวดนี้ก็ก็บ่แน่นอนปานใดงวดนี้ก็ได้
อืมเพิ่นว่าจังไดพ่อ
อืมเป็นจังได
มันฝันนี่เขามันได้อยู่ดงอ่ะได้อยู่โคกคุณน่ะ
อ่ะ
อืม
มันได้อยู่บ้านหลังเก่ามัน
อืม
แปดสามเจ็ดตัวเดียว
ไปโอ้
ปาดสามตัวเลยตัวนี่
ย
แปดสามเจ็ด
ตรงใจขนาดนี้เพื่อนเนาะแฟนครับแฟน
บัดนี้ลงลงมาอยู่นี่วังสองสามมือเขา
เออ
มันมันมีทีมหนึ่งมาบอก
โอ้
ว่าเลขมันอยู่ออกตัวเก่าน่ะอยู่นี่
โอ้โต
เอามาคนละทีมผีคนละทีม
คนละทีมคนละทีม
อืม
อืม
ว่าเลขสิออกตัวเก่าก็เลยถามว่าตัวเก่าเนี่ยมันตัวใดเขาว่า
อืม
ศูนย์เก้าสาม
ฮึ
มันมันปินมันปินหัวขึ้นเขาว่า
โอ้ย
ติ
โอ้
มันมันมันสิเป็นตัวเก่าเขาว่า
โอ
โอ้
้
ทีมอยู่นี่เด้
เออ
ครับ
แต่ทีมอยู่โคกมัน แปดสามเจ็ด
เออ
อยู่นี่มันศูนย์เก้าเก้าสามอยู่นี่
ศูนย์เก้าสาม
อืม
แม่น
เอา
โอ้ตรงจิตตรงใจขนาดเลยพี่น้อง
ออกตัวเก่าหลันปีนหัวขึ้นนี่เขาว่า คนละทีมผีสองสุด
ครับเขาเป็นผีสองสุด
ผีสองสุดคนละคนละสุด
อืม อืม
มองอยู่หันมาให้ตัวใดก็
ฮะ
อยู่หันให้ตัวใดก็
เมื่อกี้ได้มาตะโคกได้ศูนย์เก้า ได้มาตะโคก
อืม
บ่แม่นเหมือนอ้วนนี่ไหม ยังก็ศูนย์สามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ดแต่ว่าสองสามหมื่นนี่ทีมอยู่นี่มาบอกศูนย์เก้าสามบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
อืม
เออมีอยู่ได้สองสุด
แค่สองชุดเท่านั้น
สองสุดเท่านั้น
ศูนย์เก้าสามมาที
ศูนย์เก้าสาม
เอ้าเมื่อกี้นี่บ่ได้ ว่ามันว่าเก้าศูนย์สามติที่แรก
ถือว่าสามตัว
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามเอ้า
แม่น
คนคนละทีมเด้ คนละทีมเด้
ศูนย์เก้าสาม
เออศูนย์เก้าสามไปเขียนศูนย์เก้าศูนย์
วันนี้แปดสามเจ็ดกับศูนย์เก้าสามเป็น
อืม ครับ
แมน
เอฟซี
อืม
พุ่มมองเพิ่นให้ศูนย์เก้านี่งวดนี้เพิ่นให้แปดสามเจ็ด
แมนแปดสามเจ็ด
อ่า
อืม
ขนาดได้ได้มาตะดงพุ่นแปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ดได้ตาดง
อ่า
แต่แต่ว่าศูนย์เก้าสามมาได้อยู่นี่นี่
พุ่น โอ
เออได้อยู่ภูมิที่ตามพ่อนี้
้
วังสองสามคืนที่ผ่านมานี่เองมันด้วย
โอ้
บ่ธรรมดา
จะ
ไอ้
จักจักอันไหนที่ถือบ่จักนะ
เออ
เอาง่ายว่างวดเจ็ดเก้านะ
อืม
งวดเจ็ดเก้านี่เพิ่นไปออกเพิ่นไปทำบุญหมดหรือจังได
เด้
ซื้อบ่อิ่มโตนลงซื้อข้างทางกับพ้องกัน
ป้าโทษ ป้าโทษ
อืม
ที่จังไดก็บ่พ่อ
แม่น
ป้าตัวสิได้คักได้เนี่ยแท้
นี่แต่ว่าเอาซื้อบ่อิ่มแล้วอะบอกครูบาอาจารย์นะ
อืม ซื้อเอาอยู่พ่อนั่น
เออ
อืม
โอ้หลายงวดแล้วเด้พี่น้องแต่มาหาตัวแล้วบ่ปอมันนี่ แต่ว่า
พ่อได้เอาไปเสี่ยงไป
เขาสากันตึกๆเบิดบาทละ
เสียงอยู่เสียง
อันแปดสามเจ็ดนี่สิว่าพุ่มเก่านี่เขาเจ้าให้มานี่
เสียงอยู่แต่ว่ามันมิดมิดอยู่นะ
เป็น
ยังไม่มีตัว
อืม
มิดมิด
เป็นมิดมิดอยู่
เป็นบ่ซูนคิง
บ่สู้หยังเลย อันอันนี้ศูนย์เก้าสามนี่ก็มิดๆอยู่คือกันแหละ
อืม โอ
เอาไป้เสี่ยงเบิ่ง
ก็บ่มั่นใจปานใดนะ
เอาให้พี่น้องไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
โค้งสุดท้ายจะมาตามอีกเท่านึง
อย่า อย่าอย่าฟ้าวซื้อ
โอ้ครับผมปกติของพ่ออู๊ดนี่ส่วนหลายนี่สิมาจังสี่เด้อ่าสิได้มาเลย
อืม
ตัวนี้ตัวเก้าตัวแรกเนี่ยปุ๊บนี่สิได้เลย
ตัวตัวแรกตัวต่องวดแหละแต่เก่ามันมันเคยแม่นนะ
โป๊ะรถเนาะ
อืม
อืม
เมื่อกี้นี่ศูนย์เก้ามันก็ได้ต่องวด
อืม
อ่า
อืม
เอาง่ายๆไปชุดตรงวัดคือมือนี่แหละ
เออ
อ่า
ของเราเนี่ยโป๊ะเลยทุกงวดเลยพี่น้อง
อืม
โอ
แต่ว่าเราจะไปแปลช่วงที่ว่าโค้งสุดท้ายอย่างนี้นะมันเห็น
้ อืม
เออ
เราเอาง่ายๆว่ามันหลายตนหลายผีหลายคนมาบอกเรา
เออ
แปดสามเจ็ดนี่ก็จะต่องวดนี่
เออแปดสามเจ็ดตัวนี้
อ่า
แม่น
อืม
อืม
อืมโอ้สามตัวเลย
แม่น
เคยออกสามตัวบ่พ่อ
เคยได้สามตัวบ่
โดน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 ที่สิถือเพียงหนึ่งสามตัว
ที่ว่าเพิ่นให้มาสามตัวออกสามตัวเป๊ะเลย
นั่นโดนโดนก็จะมีแค่นึง
ก็เคยมีคือกัน
เคยมีโดนโดนแต่
อู้
ครับ
แต่ส่วนหลายมันมันจะขึ้นแต้มลงแต้มทั้งหนามัน
โอ
อื้ม
คันเป็นสามตัว
ให้มันสามตัว
โอ้ละ
ถ้าคันมาสองตัวนี่ตรงเป๊ะเลย
อะไร
ขั้นสองตัวนี่ส่วนหลายก็ตรงอยู่
โอ้ครับผม
อืม
ยังก็แปดแปดแล้วก็
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ดพี่น้อง
แปดสามเจ็ด
ศูนย์เก้าสาม
นี่แหละพี่น้องเพราะแนวทางจองหวดแล้วหนา
อืม
คนละภูมิเด้อนี่
เออครับ
คนละภูมิ
คนละหมองเออ
อ๋ออันนี้พุ่มหนึ่งต่างหาก
แม่น
อืมอันนั้นพุ่มดำพุ่มดำพุ่มพุ่มดังพุ่มเดิม
อ่าภูมิที่เคยให้โชค
อืม พุ่มพุ่มพุ่มที่เคยให้โชคมาตลอด
อื
แต่ว่าพุ่มใหม่
ม
อันนี้เพิ่งเขาเพิ่งมาให้นี่เพิ่งมา
มาให้มันขึ้นนี่บ่
บ่สองสามคืนที่ผ่านมานี่
โอ้ครับผมอืมอืม
อื มอันนั้นแต่จะต้องวัดแปดเจ็ด
เขา
เออ
สามเจ็ดสามเจ็ดอ่ะ
ว่ามันสิออกตัวเก่า
เขาว่าเดี๋ยวตัวเก่านั่นพุ่ม
เพียงแต่ว่ากลับหัวซื่อๆ
อื
กลับหัวซื่อๆ
ม
โอ้พี่น้องว่าหัน
การกับบ่ทันเสียปานใดเพราะว่าภูมินี่เพิ่งมาสัมผัสนะ
เออ โอ้ครับผม
ที่ โอ้
มันสัมผัสวันแรก
แปลว่า
มาสัมผัสงวดแรก
อืม
อืม
คือคือมาอยู่นี่ได้จักมือแล้วพ่ออุด
ลงมาหลายหลายเที่ยแล้วโดนแล้วแต่ว่ามันหั้งบ่ได้อยู่ประจำนะ
โอ
โอ้ยบ่
้
คือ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 อยู่แต่กลางเว้นนะกลางคืนก็
ทันได้นอน
ครับ
ขึ้นไปพุ่นนะ
อื
อืม
ม
ก็ขึ้นเขาปราสาท
อืม เออ
โอ้
กลางคืนไปอยู่ปราสาทกับหมู่
แม่
ป่านกผีเสียงเต็น
อืมยามกลางเว้นนี่มาเฮ็ดงาน
มาเฮ็ดงานอยู่มา
เออ มาหา
ครับผม
เฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ
ทำงาน
อืมปัดยามคืนนี่เขาปราสาทไปหาหมู่ไปนั่งคุยกับหมู่
อืม
โอ้
อืมหมู่เพิ่นนี่เป็นผี
แล้วไปห้องน้ำแล้วไป
ห้องน้ำเพชรอยู่ไส
แล้ว
นี่แหละหลังนี่แหละ
แล้ว
ติ
โอ้คน
แล้วห้องนึงแล้ว
แล้วห้อง
มาเฮ็ดงาน
อ๋อครับผม
ยังอยู่อีกห้องนึงบ่แล้ว
อ
อืมกระจายขื
อ๋อ
ม
องน้ำพร้อมได้อพี่น้อง
ครับผมอืม
เฮ็ดตรง
อืม
ครับ
เอา
อืม
ขอบคุณขอบคุณ
เอาบ่ทันได้ยกเบิ่งตัวล่ะ
อ้าวครับครับ
อืม
ยกให้พ่อพ่อยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เอ้ายกให้เบิ่งแหน่ โอ้ลืมอืม
บ่
อ่า
ครับผม
ยกเบิ่งบ่
มักบ่ล่ะ
มักตัวใด
มักตัวไหนมักบ่
บ่ได้
หันมาดีดิหันใส่ดีดิ
อืม
ลอตเตอรี่บ่ได้เอาเป็นวะพ่อ
อืม งวดนี้บ่ทันได้หยิบลอตเตอรี่เห็นบ่
บ่ทันไปเอา
อืมครับผม
อ่า
เดี๋ยวนะ
มื้อแลงมื้อแลงเขาสิไปเอาลอตเตอรี่
โอ้ย
อืม
คิดว่าสิไปหยิบตัวไหนพ่อ
ตัวนี้ละทั้งสองตัวนี่ละ
โอ้
อืมเอาไว้ได้ทั้งสองตัวเลย
แปดสามเจ็ด
เพราะว่าคือ
ศูนย์เก้าสามนี่ละ
อืม
เขาเจ้ามาบอกเนาะ
ลองลองเบิ่ง
อืม
บอกขับ
อืม
จะเออ
บอกแน่พ่อโลเนาะ งวด
อืม
จะจักสิแม่นบ่แม่นนะ
ครับอืม
อืม
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆงวดที่แล้วศูนย์เก้า
อืม
อืม
แม่น
ศูนย์เก้าเข้าเต็มเต็ม
อ่า ครับผม
อืมได้ฮอดลอตเตอรี่มา
อืม
คืนเงินเรียบร้อย
อืม
ได้แล้ว
ใส่ใส่จนเมื่อยแล้วเรา
ครับผม เออใส่จนเมื่อยแล้วอืม นะครับเนาะ
เอา
อ๋อขอบคุณขอบคุณพระวุฒิครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ
เอฟซี ทุกท่านครับ
อ่า
ผมอ่าครับผมเนาะ
ครับสวัสดีครับผมอืม
อ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนด้วยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง
ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
เนาะของ อ่า พ่ออุดเนาะ
ครับผม
พ่ออุดพี่น้องอ่าทางช่องกับพึ่งได้ อ่า นำหาพ่อ
หาไปใส่
เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะของทีมงานมหาเฮงที่ได้มาสัมผัสพ่ออุด เนาะ ก็เพิ่นก็ให้มาสิละงวดนี้เด้อพี่น้องสามตัว เนาะสามตัว เนาะ
ตัดตายเจ้าของมาแทน
ตัว อ่าให้มาต่องวดก็คือแปด สามเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ
แนวทาง
แล้วก็นี่แหละฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ทำมักกระจัดขัดขัดกระพัน
อยู่หั่นล่ะ
เอาว่าตาม
เนาะทางช่องให้เป็น
ไปอยู่วัง
บอกเลขแม่นเป็นจังได๋ก็ต้องตามหาให้ได้
วังสองมื้อนี่ก็ไปเห็นอยู่หั่นล่ะ
แนวทาง เด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง ขอให้เฮงเฮงปังปัง ร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกัน เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ แนวทางของพ่ออุด คนซื้อผีครับผมเนาะ
แนวทางของพระพุทธมุนีครับอยู่ที่กับ
ขอให้
เพราะว่าเพิ่นไปอยู่ไสนำหา
มี โชคดีมีชัยทุกคนทุกคน เนาะเป็นครั้งแรกของทางช่องที่ได้เดินทางมา ขอให้เฮงๆปังๆสำหรับพ่ออุด มักกระจัดคัดกระพัน มาสองเทียพี่น้อง งวดแรกให้แปดสามเจ็ด เนาะ แล้วก็เพิ่นมันดูเฮียนหลังนี้ เขาเจ้ามาให้ว่าเลขมันสิออกตัวเก่า ก็เลยให้ศูนย์เก้าสาม อ่ะสำหรับคลิปนี้ เฮงๆปังๆครับผม